ก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชัน Line กันนะครับ ในคลิปนี้เราจะใช้ในส่วนของ Line BK นะ เปิดแอปพลิเคชัน Line ของเพื่อนๆขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาที่ Wallet นะ ตรงรูปกระเป๋าเงินตรงนี้ Wallet ของเรานั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะ ด้านบนมันจะมีคำว่าโอนตรงนี้ โอนเงินตรงนี้นะ ก็คือเราจะใช้ในส่วนของ Line BK ในการโอนเงินนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเลือกตรงคำว่าโอนตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Line เนี่ยเราสามารถที่ยืมเงินได้นะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาทำให้ดูนะครับ ให้เราเลือกที่โอนเงินนะ ก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ ในส่วนนี้นะครับโอนเงินนะครับเพื่อนๆเลือกได้นะครับไม่ใส่จะใส่ในส่วนของหมายเลขบัญชี หมายเลขโทรศัพท์มือถือ หรือว่าพร้อมเพย์นะครับ ในคลิปนี้ที่อยากจะแนะนำนะครับ ในส่วนของพร้อมเพย์นั่นเองนะครับให้เพื่อนๆเลือกที่ โอเคนะครับ ในส่วนถัดมาพร้อมเพย์เนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้โอนกันหลักๆ หรือไม่ก็อาจจะเป็นหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ ตรงนี้จะมีบัญชีหลัก ตรงบัญชีหลักเนี่ยมันขึ้นศูนย์ศูนย์เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเอ้ยมันโอนไม่ได้นะครับ ตรงนี้ให้เราปรับกดเลือกมานะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าบัญชีที่เราผูกไว้กับ Line BK นั่นเองนะครับ ผมผูกบัญชีของ KBank ไว้นะครับ พอเราเลือกมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีเงินในบัญชีธนาคารนะครับ ก็เด้งปรากฏมาตรงนี้นะ เพราะว่าเราทำการผูกไว้แล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะผูกบัญชีได้ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมมีลิงก์ใต้คลิปให้ดูนะสำหรับวิธีการผูกบัญชีนะครับ เข้าไปทำตามกันได้ไม่ยากเนาะง่ายๆ แล้วก็ในส่วนถัดมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกจำนวนเงินที่เราต้องการจะโอนนะครับ ผ่านพร้อมเพย์นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ อ่าสัก ห้าสิบ บาทก็แล้วกันเนาะ หลังจากนั้นก็ให้เราจิ้มตกลงได้เลยนะ ตรงสีเขียว ในส่วนถัดมานะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์พร้อมเพย์นะครับ ของคนที่เราต้องการจะโอนไปให้นะครับ ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นอยู่นะครับว่ามันฟรีค่าธรรมเนียมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะแนะนำอยู่เป็นประจำเนาะสำหรับการใช้งานแบบฟรีค่าธรรมเนียมเนาะ ในส่วนถัดมาเราก็จิ้มคำว่าโอนเงินที่อยู่ด้านล่างนะ โอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยให้เพื่อนๆตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ในส่วนของหมายเลขพร้อมเพย์นะครับ มันก็จะมีขึ้นชื่อนามสกุลของผู้ที่ได้รับด้วยนะครับ จิ้มยืนยันได้เลยครับ พอยืนยันเสร็จแล้วนะ เอาเห็นไหมเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เราจิ้มตกลงที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยสำหรับวิธีและก็ขั้นตอนในการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชัน Line นะครับสำหรับวิธีการผูกนั้นง่ายนะครับ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูเนาะสำหรับ Line BK และในอนาคตเนี่ยเราสามารถที่จะยืมเงินในส่วนของแอปพลิเคชัน Line ได้ด้วยนะ เดี๋ยวว่างๆถ้ามีโอกาสก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าวิธีการยืมเงินในแอปพลิเคชัน Line เนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ ก็ในคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปด้วยนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ